ปาแตก เออ
กูก็ยิงไม่โดนด้วย
เดี๋ยวแม่งเจอกู
เอา เอามาทำอะไรอ่ะ
จะตายแล้วเออ
<laughs> อยู่ดีมันก็ยิงมั่วซั่วเลย
เดี๋ยวแม่งเจอกู ลุคสกายวอล์กเกอร์
เฮ้ยนี่ โอ้ไกลว่ะ
อุ้ย ระวังเป็นลมนะ
โหไอ้ยันนั่นใครวะเนี่ย
เฮ้ย
เออ
มาเดี๋ยว
อุ้ยน็อกด้วย
เอาเฮ้ย
295 เมตรอะ
เฮ้ยถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่ละ
แม่งโดดเป็นปะวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูดิ่งเกินไปเหรอวะ อะไรวะ
โอ้โหสไน
มันหัวแล้วตี ถือว่าเลือกได้ถูกทาง <laughs> นี่มันทางเดินของพี่ชัดๆโอเค เจ็บหนึ่งโอ้โหโดนลุม มันวิ่งมาชาร์จเรานะ สองข้าม <laughs> นายวางอันนี้ต้องศพเรา เอาไป ขอบใจมากที่ให้โอกาสอีกชีวิตหนึ่ง แต่ว่าตัวใครตัวมันนะ
มาแล้ว ออนมีโบ
ไม่เห็น ไม่เห็น
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเต็มเลย
ไปมาแล้วข้ามฝั่งมาแล้ว
โดดลงมาแล้ว บนหัวนายบนหัวนาย
โอ้โห
เจ็บหนึ่ง
น็อกตัว
มีคนโดนเคมอกู
น็อกละ ตัวโดนแคมมอนน็อก เฮ้ยซ้ายมือ
เฮ้ย ทางขวามึงอะแบงค์ใช่ปะ
ใช่ใช่ขวามือผมอะ ชั้นสองพี่
เออวะ นี่ไง
ก็แตก
โดนลงมา
น็อก น็อกแล้ว
มีสองตัวนะ ตู้ห้องน้ำ น้ำห้องน้ำ
ไหนวะ
<coughs> ห้องน้ำ
อ๋อปิงสอง
อยู่ห้องน้ำขวา เอ้าไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่อีกห้องน้ำมึงปะ ใช่อยู่ในนี้อยู่นี้
นี่นี่นี่นั่ง
เจ็บแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เกี่ยวหมอตัวเอง
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ใช่กูจะ
เฮ้ยโดนเคมอตัวเองได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้กูยิงเคมอมัน
ไม่ได้เออ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชามนิดเดียว
เอานายใช้อ่ะเอาเลยเอาเลย เรายังไม่มีสไนด์ซากาบอก
ก็สไนอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ยมึงไม่เก็บเลย
ไม่เอาอะสไนด์มากะ
ตัดละ
หมดยังวะไอ้ฝั่งนู้นอะฝั่งนู้นวิ่งมายังวะ
โอ้เกมอ
จิบาน
ไป
จิบา
ไปวางไว้ตรงโต๊ะแบงค์เป็นไงได้ใช้งาน
KTS
อ่า ดีจริง พอหันไปสวนปุ๊บมันไม่มีเกาะแล้ว เกาะมันหายไปแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ยังไงตัดละ
นี่ยิงกันอยู่ข้างล่าง อุ้ย แหมมันอยู่บนเคนพี่ อยู่บนเคนตัวหนึ่ง
เฮ้ยได้เลยได้เลย
ใส่ไปเลย เนี่ยปิงให้อ่ะ
ที่อัพ SMG เอาปะ เอา
เอาเฮ้ยน็อก
ลงไปเลย
แล้วกูสามแม่งได้สัส ไอ้มันคานไปนี่เนี่ยนี่คานเออไอ้เหี้ย
ตาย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 
เอาเป้งนะมึง ข้างในก่อสร้างมีนะ
เฮ้ยโอ้โหเพิ่งรอดมาเลยนะ
ไปยัง
เนี่ย
อ่ะกูไปแล้ว
ขอเกาะอันหนึ่ง อุ้ยเกาะแตกมีคนโดนเคมอกูข้างใน
เอาข้างในนี้ก่อน
โอ้ยขวามือเป็นร้อยเลย
มีโอ้โหแบงค์ขวามือ เกาะแตก เจ็บแล้วตัวหน้าสุดเนาะ
ก่อแตกตัวหนึ่งก่อแตกสองตัว
เฮ้ยปลาอะไรไปวะนะ
เฮ้ย ใต้ตึกมี
มาร์คปิดตีนี้ดิ หน้าเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
น็อกตัว
ไว้
โอ้โห อ๋อโดนอันนี้อ๋อเว้ยอีกตีหนึ่ง
บนหัว
อยู่หน้าพี่ปราบ สองตัว
ก็
ไปไหนแล้ววะ
ในตึก
เฮ้ยเมื่อกี้นี้มึงอยู่แถวนี้อยู่เลยนะ
เฮ้ยอยู่ชั้นสองชั้นสอง
อยู่ในตึกตอนนี้
ชั้นสอง
140 140โดนลง แบงค์
แล้วไอ้เฮี้ยนี่ใครเนี่ยก่อแตกตัวนึง
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น็อกน็อก ใต้ตีน
ตกปิงกูปิงกู ก่อแตก ชั้นสอง
ตาย
สวย ไอ้เฮี้ยนี่ใครก่อนเนี่ยไอ้สายแม่งนอนอยู่บนเคนนี่เฮี้ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ล่างสุดเลย ไว้ติง
หมดละทีนี้หมดละ ไม่ใช่ได้มาชุบเพื่อน
กูอยากชอบแม่มีคนนอนเรียนอยู่บนเคไอ้เหี้ยยิงหลังกูไม่โดนสักนัด
มันเพิ่งโดดมาป่ะ
เออมันนอนอยู่บนนี้นานแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุน Assault Rifle หายากจังวะ
โอ้ยจีบันเป็นที่อะไรวะเนี่ย
เราไม่เห็นขาดเรื่องกระสุนหรอก
นั่นเด็
โอ้เรายิงไม่หยุดเลยอะเด็
เนาะ
ยิงไม่หยุดก็ไปเก็บศพสิ
ขนาดเรา
เออ
กระสุนที่ศพ
ยังไม่เดี๋ยวมันไม่เกี่ยวศพที่ใดยิงไม่หยุดเดย
เนี่ย มึงเห็นเนี่ยนี่ไงก็สองศพเนี่ยกูเก็บมามีแค่40 เมตร
เอ้าก็มีอีกตั้งหลายศพ
โอ้โห
เราไม่เห็นขาดแคลน
เฮ้ยใครยิง
อ๋อ แอร์โดบแอร์โดบ
ไอ้อยู่ในตึกอยู่ในตึกมาร์คเล็งมึงอะ
ก็แตก
ก็มันทำเหี้ยอะไรของมันอะ
เอ้ยแม่งรอลอกดีว่ะไอ้สัตว์
จริง
เออ
กูก็ยิงมันไม่โดนด้วย
เอา
เดี๋ยวแม่งเจอกู
เอามาทำอะไรอ่ะ
จะตายแล้วเออ
<laughs> อยู่ดีมันก็ยิงมั่วซั่วเลย
เดี๋ยวแม่งเจอกู
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็ยิงมันไม่โดนหรอกไอ้สัสพอโดนปุ๊บเออมันก็ยิงต่อด้วย
ถึงปะวะผมไม่ถึงอ๋อ ผมยังนอนอยู่ เอาเฮ้ย ระเบิดทะลุแต่กูไม่ทะลุ
ตายแล้ว
โหกอดเต็มเลยงะ
ทำไมใครใช้มันเนี่ย มีเราเอ้ยนายชั้นเดียวกับเรา
เออในห้องนี้ห้องนี้
ไม่ใช่
ไหนวะ
นี่นี่ไง น็อก
ก็มันอยู่แถวเนี้ยไอ้เหี้ย
ไปหลังหลัง
เออเราปราบแล้ว เนาะข้างบน
เจ็บ
ก็แตกก็แตกตัวบนก็แตก
โอ้โห โอ้โห
ตัวบนน็อก
ไอ้เหี้ย
หมดละหมดละ
เฮีย กูคือสไนเปอร์ที่เก่งที่สุดในยุคนี้
ติดกำแพงนะ น่าติดกำแพงวะเมื่อกี้ที่ยิงไอ้ตัวบนอะ
รอเหี้ยอะไรอ่ะกูยิงติดไอ้เหี้ยราวบันไดหมดเลย
<laughs> เราก็แบบโอ้ภาพจำมาแล้วอ่ะกูบอกให้แบบโอ้กูโดนอีกแล้วสินะ
ไอ้เหี้ย นั่นเด็ไอ้เหี้ย
ภาพจำมาเลยอะไอ้สัส
เหี้ยราวบันไดเอาไปแดกทุกเม็ดเลยอ่ะ
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันยิงเราได้นะแต่เรายิงมันไม่ได้ กู เกม เฮ้ย
เฮ้ยมันชูบ
เอามันชู
เรียบร้อย
เอ้าตายเลยลุก
2 เม็ด
สกายวอล์กเกอร์
เฮ้ยนี่นี่นี่ โอ้ไกลว่ะ
อุ้ย ระวังเป็นลมนะ ระยะ1,000 เมตร
เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยเต็มเลย
เห็นแล้ว
มันเป็นลงไปเอา airdrop
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแปลกแปลก
นอนกอด
ไม่แค่ตรงนั้น โอ้โหแล้วแม่งนอนเล่นโดนตรงนี้
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยตกเว้ย
มองไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
เมา
มาแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยตีนี้แหละ160 เมตร
อ้อมีสนาย มีแต่ปืนกลเทพอะตอนนั้น
เฮ้ยมันเล็งเรา มันเห็นโดนกูได้ไงวะ
แล้วมันยิงอะไรมา
RPG
เฮ้ย
มันไม่กล้าดันมาวะคิดว่าไงวะ
แล้วก็ต้องดันไปหามันเลย
เข้าเนื้อ โหย โอ้ย
โหยถ้าอยู่
ไม่อะไรวะนี่
ไกลๆนะ เฮ้ยมันโดนมา อ่ะกูล้อหลอกกับโดนมึงด้วยมาได้ อะไรกูได้ อืม
โหไอ้ยันไข่วะเนี่ย
เฮ้ย แล้ว อ๋อก็คือยิงตัวไกลแม่งเลย
เออ
มาเดี๋ย
อุ้ยน็อกด้วย
เอาเฮ้ย
295 เมตรอะ
เราโดนไปเม็ดหนึ่ง
เราก็ยิงโดนไปเป็นหนึ่งเหมือนกันตอนแรกอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันชุบ เข้าเกาะเข้าเนื้อ เข้าเนื้อแล้ว โอ้โหวิ่งแล้ว
ไอ้เฮียก็สไนแม่งโง่เลยอะไอ้สัตว์ยิงชักยิงชักอยู่นั่นแหละ
ก็แตก
อ้าว
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนบอมโดน เล่นเพิ่มไปหน่อยยิงเพิ่มไปหน่อยโทษที
ว่าต้องเอาตีนี้นะเนี่ย มันส่องอยู่เนี่ยปิงสาม ว่ายังมีสไนบ้างเอ้ยนี่ไงสไนชั่วคราว
โอ้โหฝั่งนู้นแม่งโคตรเยอะอะ
จริง ตอนตีปิงสามมันห้าวอ่ะ
เฮ้ย นี่ทนายอยู่ตรงนี้ทนายอยู่ตรงปิงสามเลย
ที่เป็นสองยิงมา
นั่นแหละสามตัวอะไรอยู่ตรงสไนนั่นแหละ
ก็แตกก็แตกก็แตก ก็แตก
เนี่ย อุ้ยโอ้โหมันเห็นบอมโดนกูพวกมันฉลาดจังวะอ๋อแพ้
นี่ไงทนาย
ลองใช้ดูละไม่ work
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนทำ quest ตรงนี้ปิงสาม หลังเรา คือจะเอาไงน่ะ
โอ้โหสัตว์
จะไปเอา
ไอ้เหี้ย 7-8 ตัวตรงเนี้ย
ที่ปิงสามไหม
เอาละ
โอ้โหตรงนี้อีก
ออกตัว
โอ้เป็นล้านเลยตรงปิงหนึ่งก็มีโอเค กูอยู่เนี่ยแหละ
โอเคใช่ไม่มีแอร์ไตแล้วนี่หว่า เฮ้ยของใครวะเนี่ยยืมได้เลย
เดี๋ยว
<laughs> ของใครเนี่ยข้างหน้าเหรอ
ของเพื่อนป่ะ ไม่ใช่
มันจะไปชุบ แม่งก็ย่องไปชุบอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยมันเล็ง airstrike มา
เอามาชุบแล้ว
ตึกเรามีนะระวังหลังหักหลังแหกนะบอกก่อนนะ
อุ้ย
โอ้โห
ฮะใครแบกล่มมา
โอเค
ไปขับรถแล้ว
มาไง มึงขับรถตรงไหนเนี่ย เฮ้ยมีคนมา ผมมันไปลงตรงกลาง
ไม่ลงไม่ลงมันออกนอกตึกแล้ว
เอออยู่ข้างล่างเนี่ย
มองไม่เห็นวะ
เฮ้ยโอ้โห ข้างหลังประมาณ2ตัว
เฮ้ยมันโดน มันโดน
เนี่ยใต้ตีนเรา
มันอยู่ล่างสุดเลยไหม
เฮ้ยอยู่ใต้ตีนกูล่างสุดที่ชั้น2เนี่ยหน้ากูแล้ว
ไปชั้นสองชั้นหนึ่ง ลงไปชั้นล่างสุดละลงไปชั้นล่างสุดละ ลงบันไดไปอ่ะจะลงไปจริงเหรอ
เจ็บ
เนาะ
ตามละ ไม่ลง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 ทางนี้
ใครจะลงอ่ะลงข้างบนดีวะ
อยู่ไหนวะ
โอ้โหสัตว์ลานจอดรถเต็มเลย เฮ้ยเราไปโอ้ใครวะเนี่ย
ที่บ้าน
โอ้ชุบอีกโอเค
เอาตัวชุบด้วย
เอง
เนาะ
ไว้ มีกรอบปะขอก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูเกือบตาย เฮ้ยเราต้องดันเข้าไปไม่ก็หนีอย่าอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าเราจะโดนสองทาง
เนี่ยเอาแล้วนะเพื่อนนำแล้ว โดดลงไป
ไปแล้ววะ ระวังหลังยิงด้วย
เฮ้ยหลัง หลังยิงหลังยิง
ลานจอดรถ มี4ตัวเลย
เออหลังยิงละเมื่อกี้
นู่นนู่นไปนู่นแล้ว ตัดแตก
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงหลัง
ทางนี้ น็อก
โอ้
น็อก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 ไอ้ยบนหัวบนหัวบนหัว
เนี่ยปืน ลูด
มาร์ค หลังมาแล้ว
มันชุบมันชุบมันชุ
มันชุบใครวะ
มันชุบตัวที่เรายิงน็อกชั้นหนึ่ง
สองตัว
ยัดเลยปะ โอ้กดเจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงโอ้สามตัวเลย จะฟัก โอ้โหเกือบตายกูจะตายแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุด เฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย
มันวิ่งวนอะกูช่วยด้วยไอ้แบงค์
น้อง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 
เอาไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
โอ้
น็อก
น็อกตัว ไหวปะไหวแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วไว้แล้วไว้แล้ว
เออกูกดมึงขึ้นมาไม่ได้อะเมื่อกี้เนี่ย
เออเราก็เป็นเหมือนเมื่อกี้นายเมื่อกี้
ไม่เพราะเรากดอยู่เมื่อกี้
ไม่ตอนแรกอะตอนที่มึงยังไม่ได้กดอะกูกดไอ้แบงค์ขึ้นมาไม่ได้ ช็อปก่อนเว้ย
เฮ้ย airstrike เทพเต็มเลยนะเว้ยเก็บไปหน่อยนะ
เอาเพื่อนเราตายนี่หว่า มันไม่ได้เทียบขนาดนั้นแล้วกูว่าอันเนี้ยดีกว่า มันหลบง่ายไปว่าวงแม่งแคบ
แต่เราหลบไม่เคยได้เลย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยวงเหลือแค่นี้เหรอเนี่ย
เฮ้ย มิตตี้ชุบนี่ข้างบน
เฮ้ยวงเหลือแค่นี้แล้วเหรอเนี่ยแล้วเหลือตั้ง13คน6ตี The fuck
เอ้ยอ๋อไอ้เหี้ย
เหลือ
ทุบได้ปะ
เราต้อง
14แล้ว
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูเช็คก่อนนอนอยู่แถวนี้กันนี้
เปิด เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ยโดนเคมอ
เช็คก่อน อยู่นี่ตวง หลังเราไม่เห็นละ อยู่ในบ้านตรงที่ชุบ
อยู่นี่ตัวนึง
เหลือห้าตี
รถถังเพิ่งพังไปอยู่นี่ วิ่งขึ้นไปนี่ไอ้แค่นี่นอนอยู่นี่เลยเนี่ยตัวเดียว นอนอยู่ตรงปั๊มมัน เนี่ยนอนอยู่หลังเนี่ยเลยตัวเดียวเล่นโดนนอนเล่นโดนอยู่แบงค์
ไอ้อยากขึ้น ไม่
เนี่ยเหรอ
โอ้มันน่าจะเห็นมึงว่ะ แบงค์มันเห็นมึงโดนอยู่บนหัวมึงอะตอนเนี้ย มันรู้แล้วนะว่ามึงมามันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เคมอ
ขอแตก
โอ้ปล่อยไม่ได้
โอ้ยฮะ ไม่ได้ ปิดไม่ลงคนมีแผล
โอ้ปล่อยไม่ได้
ปืนไม่เทพพอ
แถวเนี้ยไม่มีอะไรอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
เพื่อน มันลงนี่หมดแล้วขวาฉีกขวาได้ปะ ไอ้ตี้ที่มันเพิ่งชุบเนี่ย
ปีกขวาเหรอ
เฮ้ยอยู่หน้าเราเลย
อยู่ไซโลอ่ะอยู่ไซโลอ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปแล้ว
เจ็บตัวหนึ่ง
น้องหนึ่ง
ไอ้ตัวที่น็อกไม่ใช่ตัวเจ็บ
รถเจ็บอยู่ไหนวะ
น้องสองน้องสองแล้ว
ตัวเจ็บน็อกตัวเจ็บน็อก
บนเนินบนเนิน
หมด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 
ไว้
เหลือ10คน
ไอ้เหี้ยปืนเหี้ยนี่โคตรดีเลย AK อ่ะ
เฮ้ยหน้ากูหน้ากู หน้ากูวิ่งมาแล้ว
ปิดไม่ลงคนมีแผล
น็อก
น็อกน็อก
ตัวนั้นเจ็บน็อกตัวนั้นข้างล่าง โอ้กระสุนหมด
หมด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 
เฮ้ยเหลืออย่างละตัวปะ กูดูกูหาให้แป๊บนึง นี่อยู่นี่สองตัวสองตัวมีตี้หนึ่งสองตัวอยู่นี่
ปิดไม่ลงคนมีแผล
นี่อยู่นี่มันวิ่งแยกกัน
เขาเกาะเขาเกาะ
อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่มึงยิงดิตัวเนี้ยตามมาร์กูเลยเนี่ย ขึ้นข้างบน
ก็ไม่น็อก
โอ้ไม่ตายเนี่ย มีอาไต
เออว่ะเฮีย เวลาแล้วปะวะ
หายตัวหนึ่งนะหายตัวหนึ่ง นู่นโอ้ยไม่ได้หายตัวหนึ่งอยู่นี่สามตัวเลย
สามตัววิ่งอยู่
เออสามตัวไล่ไล่เฮียนั่น
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยทีนี้
สามตัวไล่ตัวเดียว
น็อกหนึ่ง
อุ้ยน็อกสอง ซัดกันอยู่หนึ่งเอ้าไอ้เฮียนั่นชนะเหลือตัวเดียว
ไหนวะ
วันนี้ก็มาอ่านเชียร์ไปนะ
อยู่ทางซ้าย ข้างล่างเนี่ย
เรียบร้อย
ไอ้ตัวเฮียเนี่ยแหละ
บอกแล้ว AK 2.5
ตัวเฮียเนี่ยที่มึงยิงมันไม่ตายไอ้แบงค์
เฮ้ยนาบอกเรากากเหรอ
มันนอน มันนอนจนมาได้ที่สองอะมึงคิดดูดิ
เนี่ยปืนปิดไม่ลงอ่ะ มันเป็นปืน ที่เก่งรองจากปืนเทพ ไอ LMG ที่มันเป็นคล้ายๆ AK ยาวอ่ะ ปืนปิดไม่ลงอ่ะทำอะไรได้วะแขวะ
15 คิว โอ้ยเฮีย
ที่บ้าน
เท่ากูตลอดเลยวะไอ้รอบที่แล้วก็16เท่ากัน นายแฟนคลับเราเนี่ย
แต่เรา assist เยอะกว่านายตลอดนะไหม
<laughs> นายเป็นรีคอร์ด
ก็แม่งเล่นโอ้ยเฮ้ย แม่งเล่นคาร์ดอะไรล่ะ
เอ้า ก็ชนะอะก็ชนะครับ
แม่งอยู่ที่คาร์ด
ก็ชนะครับ
แต่เราชุบเยอะกว่านายนะเว้ย
ชุบเยอะกว่าแล้วเราแต้มเยอะกว่านายนะเว้ย
อะไร
ยอมยังไงบ้าง
ไม่ยอมอ่ะ
ชนะก็คือชนะ
เออชนะก็คือชนะครับ
ไม่ยอมไม่ยอมอะไรไม่มียอม